สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันยายบัวสอนสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ยายบัวสอนลาวก็เป็นคนที่มักซื้อหวยซื้อเลขอีกคนหนึ่งคือกัน แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ค่อยได้มีโอกาสได้คุยกับเพิ่นครับ มามื้อนี้มีโอกาสได้คุยกับเพิ่น เพิ่นก็เลยได้มาเว้าสู่ฟัง ความฝันมันก็คือความฝันเนาะครับเนาะ เพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็เลยมาเว้าสู่ฟังครับผม หลายคนถามมาว่าบ่าวหน่องให้เลขต่องวดแล้วบ่ บ่าวหน่องซื้อเลขตัวใด บ่าวหน่องก็บอกว่าบ่าวหน่องให้เลขต่องวดไปแล้วนะครับเนาะ ซื้อเลขต่องวดไว้แล้วก็คือ บ่าวหน่องให้ต่องวดของบ่าวหน่องก็คือ 873 เนาะ 873 แล้วก็ 61 61 67 แล้วก็ 11 อันนี้คือเลขต่องวดของบ่าวหน่องที่บ่าวหน่องให้ไว้ หลายคนอาจจะยังบ่ทันได้เบิ่งนะครับเนาะ หลายคนอาจจะบ่ทันได้เบิ่งก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะเว้าสู่ฟังจังซี่อยู่ตลอดล่ะครับผม มาบัดนี้ ยายบัวสอนครับ เพิ่นฝันเห็นผัวเพิ่นครับ ผัวเพิ่นเสียไปเลยเด้ ผัวเพิ่นเสียไปได้หลายปีแล้ว จั่งใดจั่งมาฝันเห็นเพิ่นว่า แม่ก็บ่ค่อยได้ฝันเห็นลาวเด้ บ่ค่อยได้ฝันเห็นลาวเด้บ่าวหน่อง มีฝันเห็นเทื่อสุดท้าย เพิ่นว่า ฝันเห็นเทื่อสุดท้ายก็เกือบปีแล้วเด้เพิ่นว่า เพิ่นยังจ่มอยู่แล้ว โอ้ย เจ้าจะแม่นไปสบายไปคักไปแน่ บ่มาให้ฝันเห็นเลยว่าซั่น แต่ว่าคนอื่นน่ะ ฝันเห็นลาวตลอดเด้ แต่ว่ายกเว้นเมีย บ่ค่อยฝันเห็นผัวว่าซั่น โอ้ย ว่าซั่น เงือดหลาย ก็เลยได้ไปวัด ก็เลยได้ไปนี่ล่ะ เพิ่นมาฝันเห็นก็เลยได้ไปวัดไป แต่ว่าปกติเพิ่นก็ไปวัดของเพิ่นอยู่เรื่อยๆล่ะ แต่ว่าบ่ได้ฝันเห็น แต่จั่งใดมามื้อนี้ มาฝันเห็น เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นมาบอกเลขแม่ตั๊วล่ะ เฒ่า เพิ่นว่า เพิ่นมาบอกเลขแม่ เพิ่นบอกว่า เพิ่นมาถามนั่นล่ะ เป็นจั่งใดเฒ่า สบายดีบ่ เพิ่นว่า ก็เลยว่า ก็จักสิสบายหรือบ่สบายล่ะเฒ่าเอ้ย เพิ่นว่า ก็อยู่มันจั่งซี้ล่ะ เพิ่นว่า ก็อยู่มันจั่งซี้ล่ะ พอบัดนี้ เพิ่นก็เลยบอกว่า ไปจั่งใดมาจั่งใดล่ะเฒ่า เจ้าจั่งได้มาหาข้อย เพิ่นว่า โอ้ย ก็บ่มีหยังดอกเฒ่าเอ้ย เพิ่นว่า ก็คิดฮอดนี่ล่ะ จั่งมา ว่าซั่น เพิ่นว่า เอ้า อีหลีแม่นบ่เฒ่า เพิ่นว่า เพิ่นเว้าแซวผัวเพิ่นนะ นั่นก็แม่นแล้วเนาะ เพิ่นว่า ก็คิดฮอดล่ะ จั่งมาได้มาหา ลูกเต้าเป็นจั่งใดล่ะ เพิ่นว่า ก็สบายดี มันก็อยู่นี่ล่ะ เจ้าก็สิฮู้สิเห็นตั๊ว ว่าซั่น เพิ่นก็บัดนี้ เพิ่นก็เลยกำเลขให้ อาเฒ่า ข้อยมีหยังมาให้เจ้า เพิ่นว่า แม่นหยังอีกล่ะ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยยื่นกระดาษให้ใบหนึ่ง ยื่นกระดาษให้ใบหนึ่ง ยื่นให้เมียเพิ่นน่ะใบหนึ่ง เพิ่นก็เลยมาเปิดเบิ่ง มันก็มีเลขเขียนอยู่ในกระดาษ เพิ่นว่ามันแม่นบ่ล่ะเฒ่า เพิ่นว่า เพิ่นว่าก็บ่ฮู้คือกันดอก เพิ่นว่า ซื้อให้ข้อยแหน่ เพิ่นว่า ซื้อให้ข้อยแหน่ เพิ่นก็เอากระดาษให้แม่ลาวเบิ่ง ให้ยายบัวสอนเบิ่ง บัดนี้ลาวก็เบิ่ง ลาวก็จำได้ เพิ่นก็จำเลขได้ เพิ่นก็ลุกขึ้นมาเขียนเลข เพิ่นบอกว่า แม่จำได้เต็มตาเลยบ่าวหน่อง เลขเพิ่นเอาเมจิก เพิ่นเอาเมจิกโตสีแดง เขียนใส่กระดาษยื่นให้แม่ โตเดียว เพิ่นว่า แม่เนี่ย แม่ก็มานั่งเขียนให้เจ้าเบิ่งนี่ล่ะ ว่าซั่น ตัวเลขที่ผัวเพิ่นยื่นให้เด้อครับเด้อ 304 304 อันนี้คือเลขที่ผัวเพิ่นยื่นให้ 304 บ่าวหน่องก็เลยว่า อันแม่ซื้อเลขตัวใดไว้แล้วบ่ เพิ่นว่า แม่บ่ทันได้ซื้อดอก แต่ว่าแม่เขียนไว้ซื่อๆ เพิ่นว่า แม่เขียนไว้ซื่อๆ แต่ว่ามันก็ตรงกันอยู่ ตรงกันอยู่ ใกล้เคียงอยู่กับเลขที่พ่อลาวให้มา เพิ่นว่าซี้นะ ใกล้เคียงกันอยู่ บัดนี้ลาวก็เลยยื่นกระดาษให้บ่าวหน่องเบิ่ง ลาวก็เลยว่า นี่ล่ะ ยายสิซื้อเอา อันเลขชุดนี้ล่ะ เพิ่นว่า บ่าวหน่องว่า เออ เลขมันก็งามอยู่เด้ล่ะ ลองซื้อเบิ่งเด้อยายเด้อ บ่าวหน่องบอกเพิ่นนะ ยายลองซื้อเบิ่งเด้อ ลาวยื่นเลขให้บ่าวหน่องเบิ่ง ลาวเขียนไว้นะครับเนาะ ลาวเขียนไว้สองหาง ลาวเขียนไว้ 053 กับ 902 ลาวเขียนไว้สองหาง โอ้ บ่แม่น 209 เว้าผิด <laughs> ไปกลับเลขให้เพิ่นเสย 209 กับ 053 อันนี้แม่เพิ่นเขียนไว้ต่างหากเด้ บ่เกี่ยวกับเลขฝันเพิ่น เลขฝันเพิ่น 304 ที่ผัวเพิ่นบอก เพิ่นว่าลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ เพิ่นว่า เลขเฒ่าตาลาวก็งามอยู่บ่าว แต่ว่ามันสิถืกบ่ล่ะ มันสิเข้าบ่ มันสิมาตั๋วกันบ่ เพิ่นว่า อันนี้บ่าวหน่องก็ว่าก็บ่ฮู้คือกันแล้วว่าซั่น เอา ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขยายบัวสอนครับ ผัวเพิ่นบอกเลข กำเลขมาให้ ก็คือ 304 ตัวเดียว เม็ดเดียวครับ แต่ส่วนเลขที่ของเพิ่น แม่เพิ่นเขียนไว้ต่างหากก็คือ ที่เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้องวดนี้นะ 053 แล้วก็ 209 053 กับ 209 อายุผัวเพิ่น 73 ปี อายุยายบัวสอน 69 ปี เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มัก อันนี้ก็พิจารณาเอา เพิ่นให้มาเพิ่นเว้าสู่ฟัง บ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟัง จั่งใดก็ลองเบิ่ง เพื่อเฮามีโชคไปนำกันนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับ งวดวันที่ 1 สิงหา 67 ครับผม ฝันยายบัวสอนครับ ว่าอันผี เพิ่นว่าผีผัวมาบอกเลขบ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่น ตัวเดียวเม็ดเดียวคักๆเลยว่าซั่น แต่จักสิถืกบ่ถืกเฒ่าพ่อใหญ่อันนี้เพิ่นว่า ผัวลาวเป็นคนบ่ซื้อเลขเด้ เป็นคนบ่ซื้อเลข แต่ว่ามักบอกเลขเมีย ตอนที่ลาวยังมีชีวิตอยู่ ลาวมักบอกเลขเมีย แต่ลาวบ่ซื้อเด้ มักบอก ก็มีถืกแน่บ่ถืกแน่ ปะปนกันไป แต่ว่าลาวเป็นคนมักบอกเลขว่าซั่น แต่ก็บ่แน่ได้เนาะ งวดนี้อาจ สมมุติ ถ้าอันนี้ งวดนี้บ่เข้า ก็อย่าลืม บ่แน่อาจสิย้อนหลังมาก็ได้ ลาวว่าผัวลาวมักให้เลขมา มันมักย้อนหลัง ลาวว่า มันมักย้อนหลัง อ้าว แต่ก็บ่แน่ครับ งวดนี้อาจสิถืกเลขไปนำเพิ่นก็ได้นะครับเนาะ เอา ย้ำอีกรอบหนึ่งครับผม เลขเพิ่นเขียนให้ก็คือ 304 อันนี้คือผัวเพิ่นเขียนให้ เอาปากกาเมจิกสีแดงเขียนเลขให้ แล้วก็เลขแม่เพิ่นฝากมาให้พิจารณาสองหางก็คือ 053 กับ 209 นะครับเนาะ 253 กับ 209 อันนี้คือเลขของแม่เพิ่นเอง อายุผัวเพิ่นก็ 73 ปี อายุยายบัวสอนก็ 69 ปี ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน เปิดกระเป๋ารอรับโชค สวัสดีครับ